นี่นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนว่าต้นนี้มันจะออกดอกอ่ะ มันเหมือนจะออกดอกด้วย มันกำลังจะออก นี่ก็ต้นคุณนายตื่นสายนะ นี่สีสวยงาม นี่ก็ต้นบอนสีก็มันจะออกใบใหม่อีกแล้ว โอ้ย ออกใบเก่งจริงนะ ส่วนต้นนี้ ต้นที่เราไม่รู้จักชื่อ ก็ได้มีดอกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวมันใช่ดอกเนี่ย ไม่รู้ หรือว่ามันคือใบมันเอง ไม่รู้นะ น่าจะเป็นใบเหรอมั้ง หรือว่าดอก เดี๋ยวนี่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 ไปดูโคนลำต้นนะ มันเหมือนนี่เลย แสดงว่าเนี่ย มันคือใบใหม่ มันคือใบใหม่ ไม่ใช่ดอกหรอก หรือบางทีแล้วต้นนี้อาจจะไม่มีดอกก็ได้นะ ช่วงนี้อึ่งอ่างก็ไม่ค่อยมาบ้านเราเลย หายไปไหนกันหมดเนี่ย หาไม่เจอนะอึ่งอ่างอึ่งเอิงไม่เจออึ่งอ่างนะ จะแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้จะแต่หอยทากหอยเทิดเนี่ยหอยทากเต็มเลย นี่บ่ออึ่งอ่าง น้ำเหือดแห้งหมดแล้ว โอ้ เติมน้ำไปล้างหลายครั้ง มันก็เหือดแห้งไปตลอดเลย ต้องแบบนี้อะ ต้องเติมให้เป็นเยอะๆ ปีหน้าจะแบบว่ามีต้นไม้มาตกแต่งด้วย แล้วไอ้นี่มันมาจากไหนเนี่ย ไอ้เม็ดเม็ดพวกเนี้ย เม็ดดินเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันมาจากไหน เนี่ย อู้ ตอนนี้ก็ถอนทิ้งไป เพราะว่าเดี๋ยวมันมาใหม่แล้ว เดี๋ยวแบบว่าบังเอา ตอนนี้บ่อก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ มีแบบว่าพวกเศษหินทำให้ดูสวยขึ้น แต่ของเดียวคือจะบาดตัวงานแล้วแต่ละมันไม่บาดหรอก เพราะหินพวกนี้มันก็ไม่ค่อยคมนะ ไม่ค่อยคม นี่ ส่วนอึ่งอ่างก็โอ๊ย ไปไหนหมดก็ไม่รู้ หาอึ่งอ่างแทบไม่เจอ อันนี้ก็ไม่รู้มีหูไหมที่เราถ่ายไม่เป็นเป็นกลางจังหวะเพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสที่กล้อง เราโฟกัสแต่ด้านนอก นี่ มันจะแบบว่าเป็นนี่เลย หน้าหน้าบ้าน คุณอาตื่นสายออกดอกหรือยังเนี่ย เพราะชอบตื่นสาย ไม่ตื่นเช้าเออเริ่มออกดอกแล้วนี่ ใกล้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดู ดอกเริ่มออกนี่เห็นไหม ดอกมันน่ะเห็นไหมสีชมพูสี แดงแดงอ่ะ เห็นไหมเนี่ยดอก ยังไม่ค่อยบานนะ อยู่ตรงนั้นก็มีอีกต้นนึงต้นเล็ก นี่ นี่นี่ ตรงนี้ก็บอนสีใบใหญ่ นะ และนี่จักรยานคันใหม่ ว้าว บ้านเราปลูกพืชอะไรก็งาม งามจริง ไม่ใช่กระบ้าแล้วก็ โคลฟว่าก็มีเนี่ย ต้นที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีในบ้านเรา เขาบอกว่าก็มีห้าแฉกนี่นะห้าแฉกก็มี สิบห้าแฉก ไม่ได้มีแค่สี่สี่แฉกมีห้าแฉก แต่ห้าแฉกก็มี บ้านเรามีสามแฉกเลย โอเค